เฮ้เจค็อบอยู่ตรงนี้ เจค็อบฉันอยู่บนนี้มาเร็ว เจค็อบเฮ้ยอยู่ตรงนี้ มันดูไม่ยากเท่าไหร่หรอกขึ้นมา
นายอยากให้ฉันปีนไอ้นี่เหรอ
ขึ้นอยู่กับว่านายจะออกจากตรงนั้นปะล่ะ
เออเป็นเหตุผลที่ดี
มาเถอะมาร่วงได้ง่ายมากเลยแค่เออแค่อย่ามองลงไปก็พอนะ จะบอกให้นะนายดูเหมือนกับขี้เลยว่ะ
ฉันดูเหมือนขี้เหรอวะ งั้นกลิ่นฉันก็เหมือนกันเพราะมีใครบางคนลืมเตือนว่าฉันต้องไปว่ายน้ำในบ่อขี้อะดิ
ก็บอกไปแล้วนี่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไม่ว่าจะไงนายก็รอดมาได้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่เราทั้งคู่นี่แหละ
ตอนนี้ยัง แต่เราเกือบถึงแล้ว มาเร็วส่งมือนายมา เร็วเข้า มาเร็วจับมือฉันไว้ ได้ตัวแล้ว เอ้ย
มันเลียตีน
เร็วไปที่สถานีรถไฟ เข้ามา เย็ดแค่พวก ฉันคิดว่าพวกมันกำลังเปลี่ยนไปมันกลายพันธุ์
ใช่ฉันคิดว่าเราต้องออกไปจากที่นี่แล้ว นั่นชุดอะไรเนย
สถานีได้รับความเสียหายระหว่างการอพยพ เราต้องออกไปให้ถึงรถไฟนั่น อันนี้ใส่ชุดซะ เราต้องออกไปฝ่าพายุนั่นกัน นายพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเปิด airlock ให้
ไม่เคยถามมาก่อนนะ เข้ามาที่นี่เพราะอะไร
<laughs> อะไร นายกังวลว่ากำลังช่วยฆาตกรหลบหนีเหรอ
เออใช่ ค่อนข้างนะ
นายก็ด้วยพวก แล้วไง ฟังนะ เรื่องมันก็นานมาแล้วใช่ไหม ฉันก็แค่ปกป้องตัวเอง ผิดที่ผิดเวลา ที่ผ่านมาฉันตัดสินใจพลาดมาเยอะ
ใช่ มือของนายคงแปดเปื้อนไปแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ ที่ผ่านมาฉันมักโทษคนอื่นตลอด แต่หลังจากนั้นก็เพิ่งนึกได้ว่าฉันเองนี่แหละ นายหนีจากสิ่งที่เคยทำไว้ไม่ได้หรอกนะ
จะดีกว่านี้ถ้าฉันพูดด้วยตัวเอง มันมักจะต้องมี ราคา ที่ต้องจ่าย
ไม่ไม่
คำเตือน หน้ากากเปิดอยู่ โหมดนิรภัยทำงานผิดปกติ ระดับออกซิเจนอยู่ในขั้นวิกฤต ชุดควบคุมแล้ว เปิดใช้งานได้
อีไลอัส อีไลอัส ไอ้เวรเฟร์ริสเอ้ย ไม่ยังไม่ตายห่าอีกเหรอวะ อีไลอัส นายอยู่ไหน ต้องตามหาเขาไอ้พายุบ้าเนี่ย โอ้ยข้างนอกมีไอ้พวกบ้านี่ด้วยเหรอ
เจค็อบ พลังงานของฉันกำลังจะหมด ช่วยด้วย
อีไลอัส ถ้านายยังได้ยินฉันเปิดใช้งานระบบขอความช่วยเหลือด้วย อดทนไว้ฉันกำลังไปหา สัญญาณเตือน อีไลอัส อีไลอัส อีไลอัส
เออ
โอ้เชี่ยเวแล้วมาเร็ว ฉันจะพานายไปที่ปลอดภัยเร็วมาแล้วนายยังไหว
ไม่ไหว
มันอยู่ไม่ไกลมันอยู่ไม่ไกลหรอกเร็วเข้า
ไม่ไม่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องไปต่อพวกเราต้องไปต่อลุกขึ้นสิ
ไม่พวกฉัน ฉันไม่รอดแล้ว ขอบคุณนะ เพราะนายเลย ฉันถึงออกมาได้
งั้นไว้เจอกันที่โลกหน้านะเพื่อน
บอกเขาแล้วว่าอย่าไว้ใจมัน
หาพวกเราเจอได้ไง
สัญญาณของความช่วยเหลือน่ะนายโชคดีแล้วล่ะที่ฉันมารับ
เธอมาสายเกินไป
ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการหรอก เขารู้ตัวว่าแบล็คไลออนชอบของที่อยู่หลังมือเขา
เฮ้ยนี่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
ฉันก็ต้องการเช่นกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อฮะ นายคิดว่าจะไปไหนเหรอ
ฉันเป็นนักบินเธอต้องการฉัน
โรงเก็บเครื่องอยู่ตรงนู้นเดินไปน่าจะดีกว่านะ
โธ่ไม่เอานะ ขอโทษด้วยนะอีไลอัส ต้องไปที่โรงเก็บเครื่อง